แน่นอน ด้านล่างคือสคริปต์ YouTube ความยาวประมาณ 1,000 คำเป็นภาษาไทยเกี่ยวกับรถถังไทป์ 69 สำหรับช่อง Auto Brew โดยไม่มีหัวข้อและเริ่มต้นด้วยคำว่า Welcome ตามที่คุณร้องขอ ขีดขีดขีด Welcome สู่ Auto Brew วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถถังที่ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นขององค์การพัฒนาอาวุธหนักของจีนในยุคสงครามเย็น นั่นคือไทป์ 69 รถถังที่ไม่ใช่แค่พัฒนาขึ้นจากพื้นฐานของรถถังโซเวียต แต่ยังกลายเป็นหนึ่งในรถถังส่งออกที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดของจีนด้วย ไทป์ 69 เป็นผลลัพธ์ของยุทธศาสตร์การพึ่งพาตนเองของจีนหลังจากที่ความสัมพันธ์กับโซเวียตเริ่มเสื่อมถอยในช่วงปลายทศวรรษ 1960 โดยจีนไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องพัฒนารถถังของตัวเอง แม้จะยังคงยึดแบบแผนจากรถถัง T-54 T-55 ของโซเวียต แต่ก็เริ่มมีการเติมเทคโนโลยีของตนเข้าไป โดยเฉพาะในด้านระบบควบคุมการยิงและระบบเล็งเป้าหมาย จุดเด่นของไทป์ 69 คือการพัฒนาแบบผสมผสานจีนใช้แบบแผนของ T-55 เป็นแกนหลักแล้วติดตั้งเทคโนโลยีใหม่ที่ได้รับจากการเก็บซากรถถังโซเวียต T-62 ที่ตกในจีนหลังเหตุการณ์ความขัดแย้งที่เกาะเจิ้นเบาในปี 1969 นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมรถถังไทป์ 69 ถึงได้ชื่อรุ่นว่า 69 เพื่อระลึกถึงปีที่จีนได้ข้อมูลสำคัญของเทคโนโลยีโซเวียตมาไว้ในมือ ตัวรถถังไทป์ 69 ติดตั้งปืนใหญ่ขนาด 100 มิลลิเมตร ซึ่งเป็นขนาดมาตรฐานในยุคนั้นสามารถยิงกระสุนเจาะเกราะได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงติดตั้งเครื่องยิงระเบิดควันเพื่อป้องกันตัวในสถานการณ์ที่ตกอยู่ในอันตราย ชุดเกราะของรถถังรุ่นนี้มีการเสริมแผ่นเกราะเพื่อรับแรงปะทะของกระสุนเจาะเกราะและระเบิดจากแนวหน้า แม้ว่าจะไม่เทียบเท่ากับรถถังตะวันตกในยุคนั้น แต่ก็ถือว่าเพียงพอในระดับภูมิภาค ระบบควบคุมการยิงของไทป์ 69 ยังเป็นแบบกึ่งอัตโนมัติโดยมีระบบเล็งเป้าด้วยอินฟราเรดในรุ่นที่พัฒนาแล้วอย่างไทป์ 69II ที่ทำให้รถถังจีนรุ่นนี้มีความแม่นยำในเวลากลางคืนมากขึ้น ซึ่งถือว่าเป็นนวัตกรรมที่ค่อนข้างทันสมัยในยุคนั้นเมื่อเทียบกับรถถังในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เครื่องยนต์ของไทป์ 69 เป็นเครื่องยนต์ดีเซลระบายความร้อนด้วยน้ำ กำลังประมาณ 580 แรงม้า ทำความเร็วสูงสุดได้ราว 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนน และมีระยะปฏิบัติการประมาณ 450 กิโลเมตร ซึ่งเพียงพอสำหรับการรบในสนามรบขนาดกลาง โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงเพิ่มเติมบ่อยครั้ง ไท 69 ถูกใช้งานอย่างแพร่หลายในประเทศจีนเอง รวมถึงถูกส่งออกไปยังหลายประเทศทั่วโลก โดยเฉพาะในตะวันออกกลาง เช่น อิรัก ปากีสถาน อิหร่าน บังคลาเทศ และเมียนมา นอกจากนี้ยังถูกดัดแปลงให้มีหลายรุ่น เช่น รุ่นซ่อมบำรุง รุ่นสะเทินน้ำสะเทินบก และรุ่นที่ดัดแปลงเป็นรถบังคับการหรือรถลากปืนใหญ่ หนึ่งในเหตุการณ์ที่ทำให้ไท 69 เป็นที่รู้จักในเวทีโลกมากขึ้นก็คือสงครามอิรักอิหร่าน โดยที่อิรักใช้รถถังไท 69 อย่างกว้างขวางในแนวหน้าถึงแม้ว่าจะพบข้อจำกัดหลายประการ โดยเฉพาะในการเผชิญหน้ากับรถถังตะวันตกอย่างชิฟเทนหรือ M60 แต่ด้วยจำนวนมากและความง่ายในการซ่อมบำรุงทำให้ไท 69 เป็นเสาหลักของกองกำลังรถถังของอิรักในช่วงนั้น ในประเทศไทยรถถังไท 69 เคยเข้ามาเป็นหนึ่งในรุ่นที่ถูกเสนอขาย แต่ไม่ได้รับการจัดหาเข้าประจำการอย่างเป็นทางการ เนื่องจากฝ่ายไทยเลือกใช้รถถังที่ได้รับการสนับสนุนจากตะวันตกเป็นหลัก อย่างไรก็ตามประเทศเพื่อนบ้านของไทยบางประเทศกลับมีการใช้งานไท 69 อย่างจริงจัง จุดแข็งอีกประการของไท 69 คือความสามารถในการดัดแปลงและอัปเกรดได้อย่างหลากหลาย ด้วยโครงสร้างที่ไม่ซับซ้อนช่างสามารถปรับเปลี่ยนเครื่องยนต์ ระบบควบคุมหรือแม้แต่ติดตั้งปืนขนาดใหญ่ขึ้นในบางเวอร์ชันได้ ซึ่งทำให้ไท 69 ยังสามารถใช้งานต่อไปได้ในหลายประเทศแม้ผ่านมาหลายทศวรรษแล้ว เมื่อเวลาผ่านไปไท 69 ได้กลายเป็นต้นแบบให้กับรถถังรุ่นต่อๆไปของจีนไม่ว่าจะเป็นไท 79 ไท 85 จนถึงไท 96 และไท 99 ในปัจจุบันพัฒนาการของไท 69 จึงไม่ได้หยุดอยู่ที่รุ่นของมันเอง แต่ยังมีบทบาทสำคัญในการยกระดับอุตสาหกรรมยุทโธปกรณ์ของจีนทั้งระบบ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าไท 69 มีข้อจำกัดหลายด้าน เช่นเกราะที่บางกว่าเมื่อเทียบกับมาตรฐานใหม่ ระบบควบคุมที่ล้าหลังเมื่อเทียบกับรถถังยุโรปหรืออเมริกา และความแม่นยำของปืนใหญ่ที่ไม่สูงเท่ากับรุ่นใหม่ๆ อย่างไรก็ตามสำหรับประเทศที่มีงบจำกัดรถถังไท 69 ยังคงเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าและใช้งานได้จริง ปัจจุบันไท 69 บางคันยังคงถูกใช้งานอยู่ในประเทศกำลังพัฒนา โดยเฉพาะในภารกิจลาดตระเวนชายแดน การฝึกฝน หรือแม้แต่ถูกนำมาใช้ในภารกิจปราบจลาจล ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความทนทานและประสิทธิภาพที่ยังเหลือเฟือแม้เวลาผ่านไปกว่า 50 ปี ถ้าเรามองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ไท 69 คือก้าวแรกที่สำคัญของจีนในการเข้าสู่ยุคของอุตสาหกรรมรถถังสมัยใหม่ จากการเรียนรู้การดัดแปลงการทดลองและการส่งออกทำให้จีนกลายเป็นหนึ่งในผู้ผลิตรถถังรายใหญ่ของโลกในยุคปัจจุบัน ซึ่งทั้งหมดเริ่มต้นจากรถถังรุ่นหนึ่ง ที่มีชื่อว่าไท 69 นี่คือเรื่องราวของรถถังที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นสัญลักษณ์ขององค์การพึ่งพาตนเองและความกล้าหาญในการพัฒนาเทคโนโลยีภายใต้ข้อจำกัดมากมาย ไท 69 ไม่ใช่รถถังที่ดีที่สุดในโลกแต่คือรถถังที่มีความหมายที่สุดคันหนึ่งในประวัติศาสตร์การทหารของจีนและของโลก ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Auto Brew ของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าที่เราจะพาคุณไปรู้จักกับสุดยอดยานเกราะและรถถังจากทั่วทุกมุมโลก สวัสดีครับ ขีดขีดขีด